เหยาะเต้าเจี้ยวใส่หมูที่หั่นเป็นชิ้นๆ เป็นแบบลูกเต๋าลูกใหญ่ๆ เอ๊ะ วันนี้ทำอะไรดีนะ
ทำอะไรคุณหญิง
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายนะครับ
หมูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ หมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้มจับฉ่ายเนี่ยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาผักอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีคะน้านะครับ มี แครอทและหัวไชเท้านะครับ ต้มทิ้งไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาผัดกระเทียมนะครับ ให้หอมๆนะครับ ผมใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ เพื่อจะได้ดูแลสุขภาพด้วยเนาะหมูก็ใช้หมูไม่ติดมันนะครับ เอามาผัดคลุกเข้ากัน เตรียมเครื่องปรุงนะครับ ก็ใส่เต้าเจี้ยวเพิ่มอีกหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้หอมนะครับซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนน้ำตาลทราย 1 ช้อนนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันจนหอมเลยทีเดียวนะครับ มันจะหอมมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็เอามาใส่ในหม้อ ผักที่เราต้มไว้รออยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ คลุกให้เข้ากันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อนะครับ ลดไฟลงนะครับ ก็ทิ้งไว้นานอยู่พอสมควรนะครับ จนผักเปื่อยได้ที่นะครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ จากครัวบ้านลุงดอนนะครับสวัสดีครับ